ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแท่นชาร์จนะครับของ MAKITA รุ่น DC18RC นะครับซึ่งจะมีสัญลักษณ์ด้านบนนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยครับอันช่องแรกเลยนะครับก็คือกรณีที่เราเสียบปลั๊กไฟปุ๊บเนี่ยแบตแท่นชาร์จจะพร้อมทำงานก็ขึ้นไฟสีเขียวกระพริบนะครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นสีแดงกระพริบในกรณีที่แบตร้อนนะครับมันจะทำการพัดลมทำงานก็จะโชว์ตัวนี้นะครับแล้วการชาร์จต่อไปในกรณีที่แบตหมด มันก็จะขึ้นสีแดงค้างไว้นะครับตัวนี้พอชาร์จเกิน 80% มันจะขึ้นแดงเขียวอย่างตัวนี้นะครับแดงเขียวเสร็จแล้วก็พอถ้ามันเต็มปุ๊บมันจะขึ้นสีเขียว นะครับอย่างนี้แสดงว่าเต็มแล้ว กรณีที่แบตเสียนะครับ แท่นชาร์จก็จะแจ้งสถานะของแบตนะครับก็จะเป็นสีแดงเขียวกระพริบนะครับตัวนี้ ส่วนไฟตรงนี้นะครับสีส้มตัวนี้ มันจะมีบอกนะครับถ้าขึ้นสีส้มค้างไว้แสดงว่าแท่นชาร์จมีปัญหา หรือถ้าเป็นสีส้มกระพริบแสดงว่าพัดลมของตัวแท่นชาร์จมีปัญหานะครับ ตัวนี้จะเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้ฝั่งนี้จะเกี่ยวกับแบตทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ